สวัสดีพี่น้องครับ ท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกท่านครับ มาอีกแล้วครับที่อุดรครับ รถดั้มเมืองอุดร ทีมงานหยังป๋าเนี่ย ทีมงานเฮาเนี่ย
มันหลายทีมตัวอยู่นำกันนี่
หลายทีมบ่
ครับ ของผมนี่มีแต่แมคโครดองผมเนี่ย
โอ้ ป๋าแมคโคร
แมคโครคันเดียวเท่านี้ ซุมนั้นทีมงานเขามันสามสี่ทีมอยู่นี่
เจ้
ครับ
อาด มาเอาดินนำป๋า คือขายดีแท้
โอ้ย ผมก็มาขุดนี่ล่ะ มื้อวานกับมื้อนี้นี่ ขุดนี่มันนี่ มัน ผมมา
บ่ลงเอาอีกเจ้นี่ บ่ลงเอาอีก
มันขุดบ่ได้ครับ
มันเป็นหยัง
แก่น
โอ้ย
แก่น แก่นมันใกล้บ้านเขาเจ้า
แก่นก็เอาลงรถยาง
มันบ่เข้าเลย ผมยอมเลย รถแมคโครจนห่างแล้วนะ
เออ บ่เข้าเลยบ่
ขุดบ่เข้า มันบ่เป็นสันเป็นสันอยู่นั่น
อ๋อ น้ำแช่กับเขา
บ่เข้าครับ
ฮะ
ผมขุดมาได้ 8 ปีแล้วนี่ แซงลงไป แซงไป ผมสูบน้ำทุกปีเด้
ขุดมา 8 ปีแล้วเจ้
ปีนี้ผมก็ ปีกายผมสูบออก สูบแล้วก็ขุดบ่เข้าคือเก่า
เออ
ผมเลยยอมแล้ว ผมว่า
บ่เข้าเลย แสดงว่าปลาไหลนี่มึงตายเลยตอนนี้ ปลาไหลหมุนบ่เข้าเลย มาปลาไหล
บ่เข้าเลยครับ มีแต่ว่าหน้าแล้งนี่ ถ้าน้ำมันน้อยลง ผมสิแต่งให้มันเป็นเกลี้ยงๆ สิน้ำท่วมขึ้น
เออ
มันก็สิเป็น โอ้ คือสางามแท้บัดนี้
เออ เออ
ขอบนี่ก็สิแต่งให้มันเป็นคูบ่ให้น้ำลง
บ่อนี่ได้ซื้อเพิ่นมาป๋า
ซื้อตัวผมซื้อล้านกว่ามันเด้
เนี่ย
เออ ล้านกว่าที่ผมซื้อนี่ ตอนนั้นดินมันแพงเนาะ ไร่ละแสนกว่าเนาะ ผมซื้อเนาะ 10 ไร่มันเหลือ 9 ไร่
เอาซื้อขายดินโดยเฉพาะเลย
ครับ ซื้อขายดินโดยเฉพาะ กะว่าหาขุดแล้วพอได้เฮ็ดบ่อปลาเนี่ย เฮ็ดตกเบ็ดน่ะ มันบ่แม่น
ครับ
เดี๋ยวน้ำมันอึดเนาะ
เออ
แต่สิโดนอยู่ละ ส่วนสิเฮ็ดได้ เพราะน้ำมันหลายพุ่นละ
เอาน้ำเขาปล่อยปลาเหรอ เฮ็ดบ่อตกปลา
มีแต่น้ำฝนล่ะครับ ไหลลง
เออ อ่ะ
แต่ง
พูดคุยกับ
เป็นเกลี้ยงๆ จักหน่อย
ครับ
น้ำมันสิขึ้นมาอยู่ประมาณนั้นแหละ
อ่ะ มาพูดคุยกับป๋าองค์ครับวันนี้ครับ PC 120 อ่ะ ทักทายทีมงานหน่อยครับ ทีมงานรถดั้มเมืองอุดร ทีมงานรถดั้มเมืองอุดร มีแต่ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับทุกคน มีเมียนั่งหน้าทุกคน มีเมียนั่งหน้าทุกคัน
ผมบ่ให้ ผมบ่ให้มานำดอกครับ
เด้
ไม่จมทั้งหน้า
มันสิล้อสายลมบ่
เอียงซ้าย
ล้อสายลมมันว่า จากแล้วมาถ่ายบ่ได้เห็นแต่เมียนั่งหน้าทุกคันเว้ย รถดั้มเมืองอุดรเนี่ย
รถเมียเขาเป็นโชเฟอร์เด้อ
สาเหตุที่มานั่งนี่เพราะว่าหยังครับ เพราะว่ารถดั้มเมืองอุดรนี่
บ่เอามาบ่ได้ดอกเมีย
ได้ราคาหลายกว่าหมู่
มันบ่สนุกว่า
เมียเลยมาคุมบัญชี <laughs> เมียเลยมาคุมบัญชี
เห็นบ่
เงินออกบ่ได้ไป
เมียเราบ่อยู่เราบอกดีกว่านี้เด้
เงินออกบ่ได้ไปเห็นบ่
บ่นะ พ่อใหญ่องค์ คันเมียเราบ่มานำเราดีกว่านี้
เออ
เอาหลายก็ได้
โอ
มีเงินอ้ยู่120พกมื้อนี้ได้พบแล้วเนี่ย
มาถาเอาดินแม่นบ่ครับเนี่ย
ครับเอาดิน
ถาโอ้ห้องปลาใกล้เบิดหล่นมาเนี่ยเดี๋ยวซ้ำนี่เลยปลา
เบิดซ้ำนี่แล้วนี่
โอ
ว่านี่ผมก็หยุดแล้วเด้มีแต่ผมสิแต่ง
้
ขอบรัดไว้บ่ให้น้ำลง แต่งขอบเป็นขั้นไว้สูงจากซ้ำนี่
ลองลงไปลองไปขุดอีกไหม
พวกเขา
ฮะ
ขุดพวกเขาผมยอมแล้ว
ยอมแล้ว
ยอมแล้ว ขุดมา8 ปีแล้วเนาะ
ปาดเอาระเบิดเอาตัวปลา
ระเบิดก็สิเป็นคว่ำกันอีกคือยังอยู่บ่อนั่นละบ่อโรงไฟฟ้าน่ะก็จะโรงไฟฟ้าเจาะระเบิดเอาบ้านโนนสวรรค์ไปฟ้องร้องหยุดกันอยู่5
เอา เออ
ปีมันตัว
เจ้
ครับ
ระเบิดบ่อดินเนี่ย
มันครับเขาเจ้าเฮ็ดไอ้ โรงไฟฟ้าว่าซั่น
ครับ
พอดี
เลี้ยงคิวกันเขาเลยตัวเนี่ย
ครับอุตสาหกรรมเขาอนุมัติแล้วมันผ่านแล้วท่านว่าธนาคารมันบ่ให้เงินว่าซั่น
เฮาบ่ต้องเอาระเบิดมันผิดกฎหมายเฮาเอานั่นก็ได้
<laughs> ว่าใหญ่ได้บ่ เออ
เฮาเอามือปืนแก๊ปเฮานี่แหม <laughs> เจาะหูให้ลงไปก็สิบ่ได้คือกันบ่
มันบ่ได้เฮ็ดคักปานนั้นมันทุนมันบ่มีเด้
ก็สิบ่ได้ซัวคือกันบ่
เฮ็ดหยังบ่ได้ดอกมันทุนมันบ่หลายแต่มีแต่แค่ขุดนี่น้ำมันก็เส้นมาซั่นเด้นี่บ่ค่อยได้แล่นเนาะรถเนาะ
<laughs> อ๋อ
รถบ่ค่อยได้แล่นงานบ่ค่อยมี
อ๋อเดี๋ยวมาใส่รถนี่ป๋าคือส่งคล่องแคล่วดีแท้
โอ้ยผมซื้อมาแต่โดนแล้วผมซื้อมาได้10 ปีแล้วนี่
โอ้คันนี้
ครับซื้อมาเป็น10 ปีแล้ว
ส่งคล่องแคล่วดีแท้วะเนาะ
ซ่อมดูเด้
โอ้ซ่อมจนขึ้นแล้ว
ครับซ่อมจนเปลี่ยนใหม่มาสู่แนวแล้ว
อ๋อ
บ่เปลี่ยนท่านเปลี่ยนแต่เครื่องนั่นแหละบ่
มันเปลี่ยนแต่เครื่องแล้ววะติ
ท่านเปลี่ยนแต่เครื่องปั๊มเพิ่มมีหยังเปลี่ยนใหม่
ปั๊มอิหยังนั่นปั๊ม K3V แล้ววะ
K3V ล่ะครับ
โอ้โหสำพ่อแม่นเนาะ
เปลี่ยนได้ ครับเปลี่ยนได้3 ปีแล้ว K3V
เอ อ สำพ่อแม่นพี่น้องโอ้ยสำพ่อแม่นว่าคือเร็วแท้วะ
เออ
เร็วผิดปกติของ ปกติรุ่นนี้มันมาเร็วปานนี้โอ้แม่นอีหลี
รถ ครับ มันรถเก่า
รุ่นนี้ผมเคยใส่อยู่ตัวของผมเป็นร้อยแต่ที่แรก
ว่า อันนี้ก็ร้อยแล้วนี่
เอาร้อยบ่เนี่ย
อีหลีมันร้อยได้นี่ร้อยได้นี่แขนมันสั้นๆนี่เขาติด120ย่ำไปเฮ็ดงานรายวันก็ได้ราคาเขาว่า
อ๋อ ว่า <laughs>
ติด120มันทอกันเด้มันเครื่องตัวเดียวกันมีข้อมันสั่นกว่าหน่อยเดียวเขาเลยว่าติด120 เลยมันค่อยได้ราคา
เออแม่น เครื่องเดียวกันอิหยังเดียวกันเบิด
ครับอันเดียวกันเบิดมีแต่ข้อยาวกันหน่อยเดียว
เดียวกันเบิดนั่นแหละเพียงแต่ว่าข้อสั่นก็น้อยหนึ่ง
แม่นครับอันนี้ข้อสั่นก็หน่อยนึง
ของผมก็เป็นร้อยละคันเก่าผมที่ผมขายไป
แม่นอันนี้ก็เป็นร้อยแล้วนี่ เจ้าอยู่เขตทั้งใด
อยู่อำเภอเมืองหนองบัวลำภูครับ
โอ้อยู่หนองบัวลำภูว่ะ
ครับผม
งานหลายตัวทั้งหนองบัวลำภูจังหวัดใหม่
โอ้ยบ่ขออุดรดอก
แต่ว่าอุดรนี่มันรถหลายซื่อเนาะ
งานมันบ่เป็นขาคืออุดรครับ บ่เป็นขาคืออุดร
อุดรรถหลายโพดซื่อเนาะ
คือขาหลายคือกันแหละ
แม่น
อันนี้หลายยังว่า แบบรถดั้มเป็นขาไหมทางนี้ไหมแล่น
แม่นครับเพราะว่า
มันได้ไหม
รถดำเขามีงานตัว
ครับ
รถดำมีงานของเสียบอลนี่ไว้งานเป็น เดี๋ยวนี้จักพันเที่ยวเบิ่งแต่รอคิวอยู่งานบ่น้อยเด้
รถดั้มเป็นผู้รับงานบ่ครับทางนี้
แม่นรถดำเขาหารับเองของเขา
เฮามีบ่อตักอย่างเดียว
ผมมีบ่อผมจะตักอย่างเดียว
ตักขายอย่างเดียว โอ
บ่ได้ใกล้เขาก็เอาบ่อนั่น
้ เออ
นั่นอยู่นั่นก็มีบ่อนั่นตามกัน
เออ อ๋อ
ตามกันก็มีบ่อนั่นครับ
ครับ
บ่อเขา30กว่าไร่ตัวอยู่นี่
ครับ
ผมเพิ่งเปิดบางเมษา
ระบบอุดรเป็นจังซี่ครับ พี่น้องทางนี้ หาเอาบ่อดินที่ รถดำเนี่ยเป็นผู้หารับงาน
ครับ
รับงานที่ถมหม่องใดหม่องใดปั๊บก็รถดำก็ไปแก่มาผู้ใดหม่องใดใกล้เขาก็ไปซื้อหม่องหัน
ครับ แม่นครับ
ใกล้หม่องใดก็ไปซื้อหม่องหัน
เมืองอุดรเมืองอุดรบ่คือเมืองอื่นเด้อฟังทางนี้
เออ
ซื้อรถแมคโครคันละ3-4แสนนั่นบ่
เออ
ซื้อที่ล้านกว่าขุดขาย
เออ
แทนที่สิเอาเงินล้านกว่าไปซื้อแมคโครใหม่บ่เอาเด้
เออ
ซื้อมาคันละ3-4แสนซุมนี่ก็ซื้อมาคันละ300,000กว่านี่ซื้อมาสองคันซื้อที่หม่องละล้านกว่าล้านกว่ามันขุด
เออ บ่อดินนี่แพงกว่ารถ
แพงกว่ารถครับ
เออ
ซุ่มเขาเจ้าเรียนรถมาโดนๆเขาเจ้าว่าเอ๊ะอิหยังว่าคือบ่เอาเงินล้านกว่านี่ไปซื้อแมคโครคันดีๆรถ
ซื้อมาซื้อรถดีมาแล้วบ่มีบ่อจกก็คือเขา
เป็นหยังคือ นั่นล่ะนั่นล่ะเป็นจังซั่นล่ะ
เออ เพราะว่าบ่อดินมันหายากครับพี่น้อง
หายากครับ
บ่อฟรีนี่แทบสิบ่มีแล้วบ่อฟรี
บ่มีเลยครับบ่มีแม่นว่าไปขุดสาเก่าขุดลงให้เลิกแน่ยังขอรถละ20
บ่มีเลยคำว่าบ่อฟรีเนี่ย
บาทอยู่เด้
เออ
ถ้าเฮาบ่เอาผู้อื่นเขาก็เอา
ครับ
ผู้แมคโครนี่ ผู้สู่ตายซื่อดอกครับ บ่เหลืออิหยังหลายดอกซุมื้อนี้มันดินมันแพง
ครับ บ่อฟรีนี่คำว่าบ่อฟรีนี่แทบบ่มีเลย
เทิงสอบทาง
อยู่หนองบัวพอมีอยู่ครับบ่อฟรีแต่ว่าในเมืองก็บ่มีคือกันล่ะ
บ่มี หรอกครับ แม่นครับ
อยู่นำโซนบ้านนอกมีอยู่
อยู่ทางหนองบัวลำภูสิมีอยู่แต่บ่ฟรีทางหมู่เจ้า
ครับ ครับผม
ก็สิมีผมเห็น ปีกายนี่ไป ไอ้ ไปเนาะปีกาย ไป โอ้ไปเที่ยวภูทับเบิก
เออ
ไปทางไหนเนี่ย บัดนี้ ห้วยฝนเร่งๆนี่ทางนี้บ่แต่บ่ได้ทางเขาเจ้าแล่นดินแห้งๆจังซี่ล่ะเนี่ยหนองบัว
เออ
โอ้หนองบัวลำพูนี่ดินเขาเจ้าดีเนาะว่าเห็นเขาเจ้าแล่นซุม6ล้อแล่น10ล้อแล่นแห้งๆจังซี่ล่ะเนี่ย
ครับ
โอ้คือดีแต่ทางเขาเจ้าว่าผู้ผมฝนตกเฮ็ดงานบ่ได้ไปหาเลาะเล่นไปเห็นเขาเจ้าแล่นดินอย่างดีดี
แถวนี้เขาไล่ขายไร่เท่าไหร่ป๋า
เดี๋ยวนี้แถวนี้ที่
ครับ
ไร่หนึ่งมัน200,000 200,000 150,000มี120,000มีต่ำสุด120,000นั่นล่ะ
เออ
พี่น้องกันซื้อกันเด้ไร่ละแสนนั่นทางบ่มีเด้
เออ เออ
ผู้นี้ผู้นั้นซื้อเฮ็ดทางซื่อ
ครับ
ดินบ่เจริญน่ะ เอ้ย หัวหน้าใหญ่ทีมงานรถดั้ม
เจ้
เออ เสี่ยบอล
อ๋อ
เออ มีรถดั้มอยู่สามคันนั่น
เออ
เดี๋ยวนี้มันเป็น อยู่นี่มันมีอยู่สามสี่ชุด ตัวรถอยู่นี่ สามชุดสี่ชุดนั่นละ
โอ้ ตักเร็วอยู่เนาะ
เออ
น้อยๆ เครื่องฟิตใหม่ไหมพ่อ
ครับ ฟิตใหม่มันเกี่ยวข้าวนี่ล่ะ เครื่องฟิตใหม่ ปั๊มก็ได้ 2 ปี เพื่อเปลี่ยนโอริงใหม่ เขาว่ามัน ตอนเขาประกอบขึ้นมันฮ้อน บ่เฮ็ดปั๊มบ่ถืก
เออ
เปลี่ยนแพคอนโทรล เพิ่งเปลี่ยนแพคอนโทรลมันก็แล้ว เปลี่ยนโอริงปั๊มใหม่ เฮ็ดเครื่องใหม่ ตักดีอยู่ คันซ่อมให้มันปกติ ต้นเปิด มีแต่ว่าบ่มีดินให้ขุดพุ้นแหล้ว
เออ
<laughs> ผมว่ามันขุดดีอยู่ คันน้อยๆ ก็เลย บ่มีดิน
เลิกลงไปกว่านี้จกบ่เข้าแล้ววะติ
มันจกว่าจะเข้าแล้ว เป็นลานขุด
มันเป็นดินหรือเป็นหิน
มันเป็นคือหินนี่ครับ ก้อนแบบแข็งๆ เลย
เออ
ขุดนี่ถ้าเก่านี่กวดควนปุ๊บเป็นไฟเลย
เออ
จวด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 เป็นไฟไปแล้ว
เออ เป็นบ่แม่น
บ่แม่น
บ่แม่นดินแม่นบ่
เป็นลานหินเลย เป็นลานคือหินเลย
พะลาน
พะลานครับ อันนี้ดีเด้ สั้นนี่ดีนี่ ลงไปจักหน่อยก็แม่นแล้วน่ะ
ครับ
เจอหลังลานแล้วเนี่ย ฮอดเขา อันขาวๆ นี่ครับ อันสานี่คือกัน โอ้ เขาเจ้าขุดตั้งหลายปีได้ขุดมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ จักหลายสุดอยู่ที่ไปเอาสาแล้ว
เพิ่นใส่ไปงานเหมาหรือใส่ไปงานเที่ยวครับ
งานเหมาเลยนี่
อ๋อ งานเหมา
เจอทั้งงานเหมาเต็มๆ เลยนี่ หมดทุกทีมเลยนี่
อ๋อ คันงานเหมานี่เฮาตักเท่าใดนี่ เฮาต้อง
130 นึงเด้
คันงานเที่ยวเด้
งานเที่ยว 120
โอ้ มันสิลื่นกัน 10 บาทประมาณนั้น
150 เนาะ
เออ
เขาซุ่มเหมามามันฮ้องตายอยู่ โอ้ย มันถืกมันว่า
ครับ
ส่วนหลายแต่เหมาแข่งกันละแถวนี่ 130 ก็แล้วงานเหมาก็ได้ แต่ว่าซุ่มรถดั้มก็ว่ามันแพง มาซื้อดินขุดเนี่ยพอเอ้ย